สวัสดีกันนะวันนี้เราอยู่ในเกมมาครับอีกเช่นเคยนะครับ เอ๊ะเกาะสวรรค์ แห่งสวรรค์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มาเล่น part แรกนะครับ แต่ก็เราก็ถ่ายคลิปไปเยอะแล้วล่ะ <laughs> สิบสามวิดีโอได้นะนะฮะตอนนี้ก็ มีของพวกนี้นะ นะครับ ซึ่งตอนนี้ เออ ก็ไปทำ skin ใหม่บ้าง อ่า ไปแล้วโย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 เอะ เอะ นะครับ ตอนนี้ โอ้นี่มาแล้วครับ
เอามาแค่บล็อกเดียว
มันทำยังไงวะเนี่ย
อยากรู้ล่ะ
อย่างนี้ใช่ป่าวะ ใช่ป่ะ
ใช่
พี่จะตกลาวาตายวะ อ่าได้แล้ว เก็บตรงนี้อ่าโอเค เคเคเค น้ำเอาไว้ตรงนี้ที่เราดูคลิปใช่ป่ะเชล ใช่ป่ะ น้ำไว้อย่างนี้ใช่ป่ะ ก็ขุดตรงนี้ใช่ป่ะ เฮ้ย ใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่ป่ะเชล
รู้
ใช่เหรอ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
ยิ่งร้องยิ่งดี ยิ่งร้องยิ่งแรง ยิ่งร้องยิ่งมีพลังมี power
ครับ มันใช่เหรอ
รู้
วางผิดเปล่าเนี่ย วางผิดอยู่แน่เลยนะ เสียวเสียวเสียวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา เสียวว่าเสียวเสียวเฮ้ยเฮ้ยรู้แล้วทำไง อย่าเพิ่งเสียวไปตอนนี้ เราจะลองดูว่ามันได้หรือเปล่าชึบอ่าเก็บเลย เนาะ น่าได้เคเลยอย่างนี้ มัน น่า ได้มาแล้วหนึ่งก้อนนะครับ ตับหน้าเอ้ย
อยู่ใต้นั้นน่ะไอ้นี่
ไอเชล
ไม่รู้ ขับเตาเผาด้วยนะ
หื
อย่าลืมขับเตาเผา
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้โหชิวทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้นะ พี่ทำอะไร
เดี๋ยวชิวตายเดี๋ยวชิวตายเดี๋ยวชิวตาย
โอ้ย
มันจะทำให้เราเสียโอกาสนะ วันนี้หรือวันหน้า
จึ๊บ เอา
ดิบโดน
อย่าตีเดียวโอ้โห แค่ทีเดียวเอง
โอ้โชว์มาวางไว้ตรงนี้หมดเนี่ย
ถือว่าใช้ได้ครับก็ ทุกอย่างก็ต้อง
อ่าตรงนี้
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่แนะนำมาครับจะไปแก้ไขให้ดีครับ
โอเค เป๊ะเลยครับ
เชอจะทำอะไรล่ะ
ได้แล้วอ่า
จะทำอะไรล่ะ
เกือบแล้ว เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ช่วยทำให้มันเป็นบล็อกดีแล้วก็ตัก
น่า ตัดทำไม แล้วพี่ก็อดพี่ก็อดได้ลาวาดิ เดี๋ยวเราก็ตัดคลิปนะครับเพราะว่า จะได้สักประมาณยี่สิบก้อนพอแล้วนะครับ อ่ามาอยู่กับเราตอนนะครับ ตอนนี้ ก็ได้หินมาเออจะตกลาวา ได้หินมายี่สิบห้าก้อนนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อนเอ้าเฮ้ย โอ้ เฮ้ย ลากต้นไม้หล่น ไม่มีแล้ว ไม่ ยี่ยังได้มาหนึ่งอัน ยังดียังดี เย้อ้าวเราอยู่ไปครับเตาก่อน ฮ่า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  โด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  เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ไอซ์ครับ
เกือบไปเร็วนี้เกือบไปเร็วนี้ นะครับ อ้าววันนี้ก็จบคลิปไปแค่นี้นะครับ
อือหือ
ความชัดเจนของไอซ์เนี่ย
<laughs> จบคลิปอย่างเร็ว
เขามีลูกโชว์เขา
ยังไม่ได้คราฟดาบครับเดิบอะไรเลย
มีพลังมี power แล้วก็
เอ้ยอะไร
แล้วมันรู้สึกมันไม่ต้องลุ้นอะไรเลย
ทำดาบอะ
คราฟดาบเขาใช้ไม้ก่อนค่อยใช้ก้อนหิน
แล้วไม่มีลูก
เออ
อะไรที่จะทำให้เราโชว์
นะครับ
เอื้อนเลยทั้งที่เรา
น่าใช้คราฟดาบได้แล้ว
เพราะเราเลือกเพลงมาประกวด
มอนเตอร์เนี่ยไม่มีเลยอะแถวนั้นอะ
ฝีมืออยู่แล้วล่ะ
อ๋อ นอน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 
ไอซ์ก็ไปก่อนนะครับ
โอ้โชว์แกล้ง นี่ผู้ชมนะครับโชว์แกล้งนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหน้ำสีฟ้า โอ้โห เย้ทำไมน้ำมันไม่เท่ากันเนี่ย ชุบ อ่า นะครับเดี๋ยวเริ่มคนแรกนะครับเมื่อกี้มันเห็นลูกแร่ลืมไปเลยว่ามีแร่นะครับ
ยังไม่
อุ้ยโอ้โหมองไม่เห็น โทษโทษโทษโอ้โหต้นไม้ร่องหน ต้นไม้ร่องหน เฮ้ยอย่าตกอืมเกือบ เอ้า เอ้ยเจอเจอถ่านแล้วเจอถ่านแล้ว อ๋อมาแล้วหายแหลกแล้ว เดี๋ยวเราเอาเอานี่มันมาไว้ตรงนี้ดีกว่าเอ้ยมันตกอะ เสียวลากมันตกอย่าตกนะอย่าตกนะ อี โอ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตกเสียวเสียวเสียว เสียวหน้าเสียวหน้าเสียวหน้าโอ้ย
อืมดูผมไปทางนี้ดิ
โอเคได้เดี๋ยวคุณจะทางนี้ ตึ๊บ ตึ๊บ หล่น นะครับ ตึ๊บตึ๊บ แล้วก็ตึ๊บนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บฮ่าฮ่า ได้มาแล้วฮ่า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  โอ้ไม่ โอ้ไม่ ตรง ต้นไม้เลยละกัน ตรงน้ำเลยละกันฮ่าฮ่า เอ้ยมันสุดขอบโลกแล้วอย่าตกนะอย่าตกอย่าตกได้ปลดได้ปลดได้ปลด ไม่
ย้ายโยมันเป็นบ้า
เป็นบ้าแล้วไง
โห เงินตามหมดเน็ตตามหมดแล้ว
โอ้ เฮ้ยเหล็ก โอ้ เหล็ก เหล็กเหล็ก เหล็ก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  เฮ้ยทำไมมันสั่นอ๋อ อ๋อรู้แล้วทำไมยืนไม่ยืนไม่ได้อะ
เหรอ
นะครับ
พริกอะไรอ่ะ พริกแกวแห้งอ่ะ โอ้กูไม่เคยซื้อมาปั่น
นะครับ
กูขายพริกแกวแห้ง พริกแกวแห้งคั่ว
ตอนนั้นที่เราเลือกร้องเพลง รู้ไหมว่าอีกไม่นานคุณยายจะไม่อยู่
ไม่เคยรู้เลย
ไม่รู้ค่ะ หนูคิดว่ายายจะหายอย่างเดียวเลยค่ะ
เออไม่รู้กูไม่รู้ราคากูไม่ได้ใช้อ่ะ ตอนเนี้ยถูกแล้วตอนเนี้ย อืม
นะครับ โอ้ถึงแกนโลกแล้ว
เออมันถูก
ไม่รู้อ่ะพี่ก็บอกว่าถ้าถึงแกนโลกแล้วมันจะเป็นอะไรวะเนี่ยไม่รู้อ่ะ
อืม ไม่รู้อ่ะ
ก็เราถึงแกนโลกแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ยฮะอยากรู้จัง
อืม ก็มึงก็แจ้งก็ถามร้านส่งดูว่าก็ส่งถุงเท่าไหร่ห้าโลอ่ะ
อยากรู้ เฮ้ยตรงนี้มันมีนั่นอยู่นะวะ
อืม
เหล็ก
เออยกถุงเออถุงเท่าไหร่ถามราคาแค่นั้นจบ
เฮ้ยอยากได้เหล็กอะ ทำไงอะ ขุดเลยแล้วกันเนาะ
อืมอืมอืม
ขุด
เหล็ก
คนเล่น
อย่าไปไหนอะ อย่าไปไหน อย่าไปไหน เดี๋ยวเราเอาตักน้ำกันแล้วกันครับ มา อย่าเพิ่งไปไหนนะเหล็ก รถโปโจฉันต่อ ฐานมันไปแล้ว เหล็กอย่าไป <laughs> กระถิน ไปแล้ว <laughs> ไม่ได้เลยเลย ฐานก็ไม่ให้
ไอ้โชว์ขอเล่นมั่งดิ
ไหลแล้วมาแย่งพี่เล่นทำไมเนี่ย
เล่นมั่งดิไม่มีอะไรเล่นแล้ว
น่าเบื่อว่ะจะไปแกล้งน้องแม่งเลย เดี๋ยวเราต่อไปเรารีวิวแกล้งน้องกันนะครับแกล้งน้องไหมครับ
รีวิวได้ไงเพราะน้องไม่ได้เติมเน็ต
เออใช่นะว่าเออชื่อมันคิดผิดเลย
เฮ้ยเชิงฟูมตรงนั้นที่มันมีอะไรวะเนี่ย
<laughs> ต้องกระบองเพชร ไม่ได้ creeper เราต้องซูมก่อน
กระบองเพชร
กระบองเพชรดาว
โจ้ขอเล่นมั่งดิ
นะครับเอามา จะแย่งพี่เล่นดิ ชอบแย่งพี่เล่นนะครับตอนนี้เราก็ต้องจบคลิปกันไปด้วยนะครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะที่ค่ะที่สุดถูกไลค์เยอะๆเลยนะคะ
เออครับแล้วเรา
แล้วก้อย
และเราก็จะถ้าผมซื้อเครื่องใหม่ได้ผมก็จะมารีวิว แบบไม่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็ต้องลัดเชฟยกเต้เฮ้ๆวันนี้เพื่อนเพื่อนทุกคนชาวไทย <laughs> นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในน้ำนะครับแล้วก็กำลังจะตายจมน้ำตายนะครับแต่ คุณเห็นไหมครับคุณผมมีจมูกหรือเปล่านะครับผมไม่มีนะครับปากก็ไม่มีนะครับไม่รู้ว่าพูดได้ไงครับ <laughs> ตายครับบ๊ายบายทุกคน